แล้วครับให้เขาออกทางด้านนี้นะครับเรามีที่ ครับตอนนี้มาน้อยก็หนึ่งงานก่อนฮะก็วางไว้นี้ก่อนนะครับก็ขอขอบคุณอพปรนะครับจากเทศบาลตำบลหนองนางนะครับโดยท่านนายกนพฤทธิ์เสริมศักดิ์ศศิธรนะครับลำดับต่อไปเราจะโยงทางด้านของการกระจายเสียงไปยังอาจารย์เทิดศักดิ์เพิ่มพูนกันต่อทางด้านพิธีการส่วนในขอเรียนเชิญครับ
ครับขอบพระคุณครับท่านสทอนันตศักดิ์พันธ สถิต นะครับพันธสถิตพันปีแล้วเนาะสทก็คือสมาชิกสภาเทศบาล พระคุณเจ้าที่เป็นนิติกรหรือโฆษกนะครับบางท่านพอเห็นสทเลยอ่านว่าสิบโทนี่ไม่ได้นะต้องสมาชิกสภาเทศบาลนะครับ ขอบพระคุณพี่อนันตศักดิ์เป็นอย่างยิ่งครับผมครับ ครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับในขณะนี้ หลวงปู่บุญนะครับท่านพระครูโสภณพัฒนาภิรมย์นะครับ
อาจารย์ยกของเลย
ได้เมตตาเดินทางมาที่ปริมณฑลพิธีนี้แล้วนะครับ แล้วก็ ขณะนี้มีพระคุณเจ้าพระมหาเถรานุเถระหลายวัดหลายพระอาราม กำลังน้อมถวายมุทิตาสักการะ นะครับขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณพระคุณเจ้าทุกรูปทุกพระอารามเป็นอย่างยิ่งในโอกาสนี้ครับ ในการนี้นะครับเพื่อให้เป็นการใกล้ชิดพระคุณเจ้านิดหนึ่งนะครับ ผมก็ขออนุญาตถอดไมค์ลอย มาใกล้ๆพระคุณเจ้า นะครับหลวงพ่อเปิดวัดราชนิยมนะครับสมุทรปราการก็เดินทางมา กับพระคุณเจ้าครูบาอาจารย์ต่างๆมากมายนะครับเดินทางมาน้อมถวายมุทิตาสักการะ นะครับโอกาสนี้กับผมในนามคณะสงฆ์วัดทุ่งเหียงนะครับมีหลวงปู่บุญเป็นต้นเป็นประธานขอน้อมถวายสักการะพระเดชพระคุณพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยความเคารพอย่างยิ่งนะครับ ครับ ท่านพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างยิ่งครับ บัดนี้เวลา 9 นาฬิกาเป็นไปตามกำหนดการอันดับที่ 1 นะครับฉะนั้นในโอกาสนี้กราบอาราธนาพระคุณเจ้าพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ในชุด
จารย์ช่างภาพไม่มีเหรอ
รับทักษิณานุปทานนะครับ
ฮะ อาจารย์ประทีปก็ไปเปลี่ยนชุดอยู่
ชุดทักษิณานุปทานได้เมตตาขึ้นสู่อาสนะสงฆ์นะครับขอเมตตาครับ ครับแต่ว่าถวายรายงานเพิ่มนะครับเพราะว่ามาไม่พร้อมกันขอนิมนต์พระเดชพระคุณขึ้นสู่อาสนะสงฆ์นะครับให้เต็มชุดที่ 1 16 รูปขอโอกาส พัฒนาครับผมครับ ซึ่งประกอบไปด้วยพระเดชพระคุณนะครับหลวงปู่เจ้าคณะอำเภอรองเจ้าคณะอำเภอ เลขานุการเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลขออาราธนานิมนต์ชุดที่หนึ่งครับผมครับ16 รูปโสรสมหาเถราจารย์ครับผม
ครับ ตอนนี้นะฮะคณะจากเขตการศึกษาที่2นะครับนำโดยท่านรองวิทูลขวัญสังนะครับก็ได้นำ พานพุ่มกับดอกไม้นะครับเพื่อมา อวยพรให้กับทางด้านพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อพระครูโสภณพัฒนาภิรมย์ของเรานะครับทางเขตการศึกษาที่2นะครับจังหวัดชลบุรีโดยท่านรองวิทูลขวัญสังนะครับตอนนี้ท่านก็เดินทางมาสักการะนะฮะพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อพระครูโสภณพัฒนาภิรมย์ของเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับขอเชิญนะจากเขตการศึกษาที่2นะครับเข้าสู่ทางเก้าอี้นะครับที่ทาง คณะกรรมการได้จัดเตรียมเอาไว้นะครับเจ้าหน้าที่ที่แต่งชุดปกติขาวนะครับตอนนี้ขอเรียนเชิญขึ้นสู่บนศาลาการเปรียญทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นคณะครูอาจารย์จากโรงเรียนต่างๆผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นนะครับผู้ใหญ่บ้านกำนัน และคณะสมาชิกสภาเทศบาลตำบลหมอนนางนะครับรวมถึงข้าราชการเหล่าต่างๆนะครับตอนนี้ที่แต่งชุดปกติขาวนะครับขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับขึ้นสู่ศาลาการเปรียญนะครับทางด้าน เก้าอี้นะครับที่ทางกรรมการวัดของเราได้จัดเตรียมเอาไว้ให้กับท่านเพื่อเป็นเกียรตินะครับและก็เพื่อจะร่วมเข้าสู่ใน พิธีในวันนี้ก็ขอเรียนเชิญขึ้นสู่ศาลาการเปรียญเลยนะครับสำหรับ เจ้าหน้าที่ข้าราชการทุกท่านนะครับที่แต่งชุดปกติขาวมาแล้วก็ขอเรียนเชิญนะครับ
ครับบัดนี้ พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์16 รูปโสรสมหาเถราจารย์ได้เมตตาพร้อมอาสนะสงฆ์แล้วนะครับณโอกาสนี้กราบรัตนาพระเดชพระคุณท่านหลวงปู่บุญ นะครับท่านหลวงพ่อพระครูโสภณพัฒนาภิรมย์ที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลหมอนนางและเจ้าอาวาสวัดทุ่งเหียงครับเป็นประธานจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยหน้า รูปเหมือนของอดีตเจ้าอาวาสขอกราบรัตนาครับผมครับ ครับนี่คือ พิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานน้อมอุทิศถวายแด่อดีตเจ้าอาวาส และอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่มีคุณูปการต่อการสนับสนุนในการพัฒนาวัดทุ่งเหียงอายุ 82 ปีเท่ากับหลวงปู่บุญครับ จากนี้ไป จะไม่ขอศีลนะครับจะไปขอตอนเจริญพุทธมนต์นิมนต์พระเดชพระคุณท่านพักสวดมาติกาต่อไปขณะนี้ขอนิมนต์ครับ ครับวันนี้มีพระเดชพระคุณนะครับ ท่านเจ้าคณะตำบลหนองไผ่แก้ววัดประยุทธ์บุญญารามเป็นประธาน ครับนิมนต์พระเดชพระคุณตั้งพักสวดมาติกาได้เลยนะครับจะไม่ขอศีลครับจะขอช่วงเจริญพระพุทธมนต์